ญาติโยมเรื่องหน่อยมื้อนี้ โยมสาวพร้อมทั้งคุณแม่ทั้งครอบครัวทำบุญ บ้านเพื่อความเป็นสิริเป็นมงคล ตามแต่พระอาจารย์จะเมตตาในช่วงลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ครับกับผม
ขอโอกาสต่อหมู่สงฆ์ ครูบาอาจารย์ทุกทุกรูปทุกทุกองค์เนาะ ก็ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม จงมีแก่ญาติโยม วัดสุคนนั่นแหละ เอามือลงซะ อยากให้มันสบายสบาย ใช้เวลาน้อยๆก็ขอเชิญชมยินดีอนุโมทนาสาธุ ในน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมสุคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อนุโมทนาในความศรัทธา ศรัทธานี่คือความเชื่อเฮากับหูกันอยู่ เฮาเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ศรัทธาในคุณแห่งบุญกุศลคุณงามความดี พอเฮาเชื่อว่าคุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ เป็นที่พึ่งอันเกษม ของเราสรรพสัตว์ในโลกนี้โลกหน้าโลกต่อต่อไป คนเฮาสิอยู่เย็นเป็นสุขได้ ก็ย้อนมีบุญนี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง คันหมดบุญมื้อใดก็ทุกข์มื้อนั้นยากมื้อนั้นลำบากมื้อนั้น เฮาก็จึงต้องเฮ็ดบุญกันอยู่ประจำประจำผู้มีศรัทธาน่ะจึงเป็น ชื่อว่าผู้ประเสริฐเป็นผู้มีทรัพย์ ศรัทธานี่คือทรัพย์เด้ เป็นทรัพย์อันประเสริฐเป็นอริยทรัพย์ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ เฮานี่ถือว่าบุญหลาย เกิดมาได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็บ่ได้ยินได้ฟังซื่อๆน้อมนำลงสู่การประพฤติปฏิบัติสู่การกระทำ พอยิ่งนับวันนับเวลาเฮาก็ยิ่งเห็นแล้วว่า ชีวิตของเฮาก็ตามของผู้ใดก็ตาม ตั้งอยู่บนความบ่เที่ยงทั้งหมด ตั้งอยู่บนความบ่เที่ยงตั้งอยู่บนความทุกข์ กว่าสิเอาชีวิตรอดไปได้แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเวลา บ่แม่นง่ายดอก ตั้งแต่นั่งอยู่นี่ก็ได้ยินโอยหลายคนนะ โอยน้ำแข็งน้ำขากันแม่นอยู่วัดอาตมาก็ลุกหนีแล้วเนี่ย อันนี้มันไปบ่ได้ดินพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือทุกข์ ตั้งแต่การเป็นอยู่ที่มันทุกข์ยากลำบาก ยิ่งการทำมาหากิน ก็สิได้แต่ละเรื่องแต่ละอย่างแต่ละบาทแต่ละสลึง นี่ก็ถูกพอแห้ง ทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วยซุมื้อซุมื้อ แต่ละมื้อนี่บ่ต่ำกว่าห้าคนสิบคน ที่จมสู่ฟังโทรศัพท์มาเล่า เทิงปวดหัวหม้อเก่าปวดหลังปวดแอวอยากนำลูกอยากนำผัวอยากนำเมีย ก็เห็นจริงๆแล้วว่าชีวิตนี่มันทุกข์ สมกับพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่านอกจากทุกข์บ่มีอีหยังเกิด นอกจากทุกข์บ่มีอีหยังดับ เฮาทั้งหลายทั้งปวงผู้มีความเชื่อก็เลยว่าเออ ในเมื่อชีวิตมันอยู่ท่ามกลางความทุกข์ก็ขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศล เก็บเกี่ยวบุญกุศลสัมภารธรรมเพื่อได้เป็นที่พึ่งของดวงจิตดวงใจ คันยังสิเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกข์ทุกข์ก็ขอให้มีบุญนี่เป็นเครื่องนำพา มีบุญเป็นผู้ขับเคลื่อน มีบุญเป็นผู้อุปถัมภ์ อันไปไปได้ก็นั่น เก่งไปก็นั่น ดีไปก็นั่น ประเสริฐไปก็นั่น กระดับเชื้อของความทุกข์ เหตุของความทุกข์ เข้าสู่มรรคสู่ผลได้นั่นก็คือเป้าหมายที่สูงสุดแล้ว แต่มันก็เป็นไปบ่ทันได้ ไปบ่ทันฮอดบ่ทันถึงกันสร้างบุญสร้างกุศลนี่ พอได้เพิ่งพาอาศัยผ่อนหนักเป็นเบา เฮาทั้งหลายก็จะมีความเชื่อ มีความศรัทธาจังซี่ เพราะว่าแต่ญาติโยม เจ้าภาพหลักโยมแม่ออกสาวพร้อมทั้งยาย พร้อมพี่พร้อมน้อง ไทบ้านไทซองบ้านขี้กีบ้านไก่เฮือนเคียง แม้แต่คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ก็มีความรู้สึกบ่ต่างกัน ก็เก็บเกี่ยวบุญกุศลตาม โอกาสตามหน้าที่ที่ตนเองสิเฮ็ดสิทำ ในขณะที่สร้างบุญสร้างกุศลไปนำกับพยายาม ยกจิตยกวิญญาณเจ้าของให้มันสูงขึ้น สูงขึ้นจากความยึด มั่นถือมั่นความ ผูกพันต่างๆ ทุกเรื่องทุกอย่างนั่นแหละ ให้มันเบาบางจางคาย ให้มันบ่ทันฮอดเวลานั้น เฮ็ดบ่ทันได้ถึงที่สุด ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลคือเฮาเฮ็ด ตามหน้าที่และบทบาท ทานก็เอา ศีลก็เอา ภาวนาก็เอา ฝึกฝนภาคเพียรปล่อยปะ ละว่างความยึดมั่นถือมั่นในจางคายไปจากดวงจิตดวงใจ จังสันมื้อนี้เฮาทำบุญบ้าน อุทิศบุญกุศล ถึงบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ญาติโกโหติกาบุคคลนั้นเป็นที่รัก ภูมิบ้านภูมิเมือง พร้อมทั้งโลกเทวดาภูมิเทวดาต่างๆ แต่ว่าในมื้อนี้เนาะในฐานะที่ โยมสาวเป็นเจ้าภาพ ยายเป็นเจ้าภาพ ก็อยากให้ภูมิใจอีกอันหนึ่ง นะครูบาเที่ยว บวชยังบ่ทันได้ครบปีเลย ยังบ่ทันครบปีอาจารย์ก็บ่ทันรู้จักพ่อปานใด ได้ยินหน่อยๆก็ให้กำลังใจหน่อยๆบ่แม่นเรื่องง่ายนะแอบซุ่มท่องปาฏิโมกข์ เมื่อวานนี่สวดแล้ว สวดจบแล้ว ได้ทักกันอยู่สองสามจุด แค่จำขอผิดนี่สามเทื่อเดี๋ยวแต่มาจำได้ ว่าผู้ทวนนี่บอกว่าเอาไหมสามเทื่อ สาธุดังๆเนี่ย จักสามเทื่อแบบนี้ อันนี้อาตมาถือว่าเป็นยา เป็นยาแบบอย่างดีเป็นยาอายุวัฒนะเป็นยาวิเศษ ให้ทั้งยายให้ทั้งแม่ ให้ทั้งญาติโยม บ่ได้ตั้งใจปานใดได้ยินว่าท่องท่อง ก็บ่ บ่ได้จริงจังปานใดนะ แต่ว่าก็ใส่ใจ นะถือว่าลูกหลานก็มีสติ มีปัญญามีความภาคเพียร เฮ็ด ให้มันได้เกิดบุญกับยายกับแม่ จังสันให้พี่น้องได้ได้หูนำก็ได้บุญไปนำกัน เก่าซ้ำนี่เนาะมื้อนี้เห็นว่าเป็นบุญใหญ่แล้วล่ะ เป็นบุญใหญ่ครูบาอาจารย์ไกลๆ ที่เฮาเคารพนับถือว่าเป็นเนื้อหน้าบุญมารับบิณฑบาตมารับไทยธรรม แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลไปถึงบรรพบุรุษ ญาติโกโหติกาเฮาเฮ็ดตามคำสอนพระพุทธเจ้า ในเมื่อเฮ็ดตามเดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วบุญย่อมเกิดกุศลย่อมเกิดคุณงามความดีย่อมเกิดบารมีก็ย่อมเกิดจึงขออนุโมทนาสาธุ เอาต่อไปก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันเนาะ